ค่ะเด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อครูเก๋นะคะ วันนี้ครูเก๋มาในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาผสมคำกับสระพยัญชนะกับสระกันนะคะเด็กๆ ครูเก๋ก็ได้เตรียมสระไว้นะคะ แล้วก็มีพยัญชนะหลายๆตัวเลยค่ะ ค่ะ เราไปฝึกผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือสระอัวค่ะเด็กๆ เราจะมาผสมสระกับตัวอักษรกันนะคะเด็กๆ บออัวบัวนะคะ บออัวบัว ถ้าเติมให้มีความหมายก็คำว่า บัวรดน้ำนะคะ เด็กๆเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ดอกบัวนะคะสำหรับนำไปทำอะไรคะ ไหว้พระนะคะ บออัวบัวนะคะ ต่อไปเราจะใช้สระหรือพยัญชนะตัวอะไรดีคะ ตออัวตัวนะคะเด็กๆ ตออัวตัว ตัวนะคะก็คือตัวเรานั่นเองนะคะเด็กๆ ลำตัว ตัวนะคะ ช้างหนึ่งตัวนะคะ ม้าหนึ่งตัวนะคะ นกหนึ่งตัวนะคะ เป็นคำลักษณะนามของสัตว์ที่เราเรียกนะคะเด็กๆ ตออัวตัว ต่อไปเราจะใช้พยัญชนะตัวไหนดีคะ วออัววัว วัวนะคะ วัวก็เป็นสัตว์ที่มีเนื้อให้เราทานใช่ไหมคะ แล้วก็วัวก็เป็นสัตว์ที่มีน้ำนมให้เราได้ดื่มใช่ไหมคะ ทุกวันนี้เราก็ดื่มนมวัวกันใช่ไหมคะลูก อ่า วออัววัวนะคะ วัวค่ะ เด็กๆ เด็กๆสร้างคำว่าตัวให้ครูเก๋ได้ไหมคะ ตออัวตัว ใช่แล้วค่ะ ตออัวตัว เรามาสร้างคำว่า วัว เอ๊ะเราจะใช้ตัวไหนคะวัว ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ วออัววัว ต่อไปเราจะมาสร้างคำว่าอะไรดีนะอ่าคำว่า บัว บออัวบัวใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวครูเก๋จะสร้างคำแล้วให้เด็กๆอ่านกันนะคะ อ่านว่าอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ วออัววัวนะคะ ต่อไปนะคะ ใช่แล้วค่ะ ต อัวตัว ค่ะ ใช่ค่ะ บอบัวบัวนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้วิธีการผสมคำระหว่างสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ ซึ่งสระของเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ครูเก๋ก็เลยเลือกสระอัวมาให้เด็กๆกันค่ะ ค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะลูก บ๊ายบาย